สวัสดีครับกับผมนาย Jiranat jaipa ชั้นม ห้าทับสามเลขที่สองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการย่อยของสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับ สัตว์เคี้ยวเอื้องคืออะไรครับ สัตว์เคี้ยวเอื้องคือสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมที่กินพืชและมีระบบย่อยอาหารแบบพิเศษ อย่างเช่น วัว ควาย หรือแพะครับ โดยกระเพาะอาหารของพวกมันจะแบ่งออกเป็นสี่ห้องได้แก่ <coughs> รูเมน หรือว่ารูเมนเป็นห้องแรกที่ใช้เก็บหรือหมักอาหารโดยแบคทีเรียและจุลินทรีย์จะช่วยย่อยเซลลูโลสครับ หน้าตารูเมนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ต่อไปอันที่สองครับเรติคิวลัมก็คือห้องที่ช่วยแยกอาหารเป็นก้อนและส่งกลับไปให้สัตว์เคี้ยวซ้ำครับ นี่ครับ หน้าตาของเรติคิวลัมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ต่อไปจะเป็นห้องโอมาซัมครับ เป็นห้องที่ช่วยดูดซึมอาหารครับ แล้วก็ห้องที่สี่ครับอับโซมาซัมครับ คือห้องสุดท้ายที่ทำหน้าที่ย่อยอาหารโดยใช้กรดอะมิโนและเอนไซม์เหมือนกระเพาะอาหารทั่วไปของสัตว์ครับ นี่ครับอะโมซัม <coughs> ต่อไปจะเป็นหลักการทำงานนะครับ หลักการทำงานนะครับ อย่างเช่นตัวนี้คือวัวนะครับ คือวัวจะกินหญ้าเข้าไปครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปผ่านหลอดอาหารแล้วเข้าสู่รูเมนตรงนี้ครับผม หรือคนทั่วไปเรียกว่าผ้าขี้ริ้วครับ จะเป็น ซึ่งภายในนี้ก็จะมีจุลินทรีย์ในการย่อยสลายอาหาร โดยใช้แบคทีเรียย่อยสลายจากเซลลูโลสทำให้เป็นก้อนขนาดเล็กเรียกว่าคัดครับ หลังจากนั้นก็จะส่งกลับไปที่อืมครับ จากนั้นก็จะส่งกลับไปพักอยู่ในเวลาพักอยู่เฉยๆนะครับ จะสำรอกคัดกลับไปที่ปากเพื่อตัดเคี้ยวใยพืชให้สั้นลงนะครับ หรือเรียกว่าเคี้ยวเอื้องครับ โดยการย่อยกลับไปก็คือแบบนี้ครับ กลับไปครับแบบนี้ ย่อยออกไปแล้วก็เคี้ยวคัดให้มันแบบให้สายใยมันหายไปครับ จากนั้นนะครับอาหารก็จะกลับเข้ามาอยู่ตรงนี้ครับ ที่เข้าไปในส่วนกระเพาะที่สองนะครับ เรียกว่าเรติคิวลัมครับ หรือกระเพาะรังผึ้งเคลื่อนต่อไปยังโอมาโอมาซัมครับ หรือกระเพาะสามสิบกีบ และสิ้นสุดที่อะโบมาซัมครับ ตรงนี้ ที่ตรงนี้ครับผม มีน้ำย่อยโปรตีนและมีการย่อยปกติเกิดขึ้นที่แอปโอมาซัมครับ เมื่ออาหารผ่านกระเพาะออกมาแล้วจะเข้าสู่ลำไส้เล็ก ส่วนต้นที่มีอวัยวะในการย่อยอาหารได้แก่ตับทำหน้าที่สร้างน้ำดีเพื่อทำให้ไขมันที่อยู่ในลำไส้เล็กแตกตัว ตับอ่อนสร้างเอนไซม์ช่วยย่อยโปรตีนและไขมันครับ และคาร์โบไฮคาร์โบไฮเดรตด้วยครับ ที่อยู่ในลำไส้เล็ก เมื่ออาหารถูกย่อยโมเลกุลเล็กก็จะถูกส่งต่อไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย และขับกากออกตรงทวารหนักครับผม นี่ก็เป็นคร่าวๆของเอ่อการย่อยของสัตว์เคี้ยวเอื้องครับ